แม่กบจะพาลูกไปเดินเล่น
อ๋อ
ฮะ
นี่ลูกนกเป็นอะไรไปอ่ะ อ๋อ
อ๋อ อ๋อ สงสัยเขาจะคิดถึงแม่แล้วมั้ง
อ๋อ
แม่ แม่จ๋า
บราย บรายจ้าบราย
แม่จ๋า
อ้าวบราย
แม่
อยู่นี่เอง
เราควรจะพาเขากลับไปหาแม่นะ
ฮะนี่เราคงคิดถึงเขาแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันก็คิดถึงเขา แต่ว่าแม่ของเขาต้องเป็นห่วงเขาแน่เลย
อ๋อ
เราจะรู้สึกยังไงถ้าต้องพลัดพรากจากแม่ฮะ
อ๋อ
ฮะ
เรากำลังหาแม่ของลูกนกอะ
ลูกนกเหรอ เธอนั่นเองอะฮะ
โอ้โห นี่เป็นที่ที่